ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพอกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันพุธเนาะพี่น้องวันพุธที่สิบสองมีนาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก สามสองเก้า แปดสี่สอง ครับเลขล่างก็ออกเก้าแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศูนย์เจ็ดก็โอ้เสียดายจับคู่ผิดพี่น้อง เขาตะเลขวิ่งนะครับ นี่ครับวันพุธที่สิบสองมีนาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งรูดแปดกับเจ็ดเน้นที่แปดพี่น้อง เน้นที่แปด แปดก็ไม่ดีพี่น้องเนาะแต่ว่ามันเป็นแปดเก้าเก้าแปด นะครับ จับคู่ปูจับคู่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดออกเก้าแปด นะครับ หาเมื่อนี้ปูก็ส่งไม้แล้วพี่น้อง ครับพอเตรียมผ้ามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะกับลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ วันศุกร์ที่สิบสี่มีนาคม ลาวพัฒนา ปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ บนล่างวิ่งลูด สี่กับห้านะครับ บนล่างวิ่งลูดสี่กับห้าเน้นที่ เน้นที่สี่พี่น้อง ครับส่วนจับคู่พี่น้อง หนึ่งสี่ สองสี่ สามสี่นะครับ หนึ่งห้า สองห้า สามห้านะครับ หนึ่งหก สองหก สามหกนะครับ เก้าชุดเก้าหางเหมือนเดิมนะครับเนาะ ครับปูเน้นที่สี่เนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งสี่ สองสี่ สามสี่ สองห้าสองหกนี่ก็งามนะพี่น้องเด้อ ครับพิจารณาเบิ่งเอานะพี่น้องเนาะ ครับมักสอบตัวใดกะ อย่าลืมกลับตัวไว้นำ โดยเฉพาะตัวที่ปูโบเน้นนะพี่น้องเนาะอย่าลืมหนึ่งห้าสองห้า หนึ่งหกสองหก นะครับ เอาคอยเข้าคอยแตกปังๆนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ่งก็นะพี่น้องเนาะปูผลส่งมาให้นะครับ นี่ครับลาวพัฒนาสิบโอ้สิบห้าตัวนี้ สิบสี่ปูเขียนวันที่ผิดนะพี่น้องเนาะ ครับวันที่สิบห้ามันเป็นวันเสาร์ นะครับ สี่กับห้าเน้นที่สี่พี่น้อง หนึ่งสี่สองสี่สามสี่หนึ่งห้าสองห้าสามห้า หนึ่งหกสองหกสามหก ครับปูศูนย์เจ็ด นะพี่น้องเนาะ ครับ ฮะอย่าลืมพี่น้องคือพ่อแต้มว่าอย่าลืมกลับตัวไว้นำ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ อ่ะสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆนะพี่น้องเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม